เสร็จปุ๊บอ่าเจอของตกทำไง ให้นั่งโดยที่ค่อยๆ lower
ฝากถือไว้ก่อน
lower ตัวเองลงไปนะฮะ bend down เขาเรียก มองไปที่ของที่ตกพื้นก่อนนะฮะกะระยะ อันนี้ผิด ไม่ใช่ squat jump นะฮะอ่า ไม่มีใครใช่ถูกต้อง อ่า เห็นไหมเห็นไหมต้องมีท่ามือข้างหนึ่งก็ต้องพักไว้แล้วหยิบกุญแจ หยิบปุ๊บ ของของคุณใช่ไหมครับ สบตาเขาด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ก็ใส่กระเป๋าเลย เขาจะหาว่าเป็นขโมย โอเค ผู้หญิงบ้างครับ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะครับ เจอของก่อนแล้วเอียงข้างแล้วค่อยๆหยิบ คลิปเมื่อสักครู่ ลองดูเอาขอขอนางแบบอีกสักครู่สักสักคนหนึ่งครับ เมื่อสักครู่ นางแบบครับ ขอเชิญนางแบบนะครับพี่ สมมุติของตกฮะ เราจะหยิบอะไรดีครับพี่จ๋า สมมุติเป็นอะไรดีอะอ่ะโทรศัพท์ครูเบิร์ตละกัน โทรศัพท์ครูเบิร์ตตก หยิบใส่กระเป๋าแม่ โอเค มา นี่อ่ะสมมุติโทรศัพท์ขออนุญาตวางอย่างนี้เลยอ่ะโทรศัพท์เจอโทรศัพท์ทำไงฮะ วาง เจอ อุ๊ย โทรศัพท์ใครอ่ะ ไปจำนำดีกว่า อ่า ค่อยๆหยิบขึ้นมา แล้วถ้าที่ผิดทำยังไงฮะ สมมติ ถ้าผิดคือก้มอย่างนั้นเลย ดังนั้นในการลง ลงแล้วหน้ามืดไหม <laughs> ยังได้อยู่นะครับ ผู้ชายบ้างครับ อ่ะขอท่าเก็บของผู้ชายครับ เรียนเชิญพี่นายแบบเลยฮะ เก็บของฮะ โทรศัพท์เช่นเดียวกัน โทรศัพท์ร่วง อ่ะเดินแบบมาเลย ปั้ง อ่ะแล้วเวลาหันหันกลับหันหัน หมายถึงว่าหันกลับไปให้ให้คน
ให้คนชมหน่อย
ดูก่อน พี่มายืนตรงนี้ก่อน
นี่นี่นี่ไปข้างหน้าค่ะ
อ่ะยืนตรงนี้แล้วก็ full อ่า full turn หนึ่งสองสามเก้าอ่าสับร่วง มือ เดี๋ยวนะ มือ อ่า มือที่จะจับเนี่ย ให้เป็นมือที่เราไม่ได้ตั้งขา เราจะตั้งขาซ้ายใช่ไหมพี่ ขาซ้าย แต่มือที่จะจับตรงข้ามกับขาซ้ายคือมือขวา ดังนั้นมือขวาเราจะต้องจับโทรศัพท์ ต้องหันตัวเองไปทางด้านขวาครับ อ่า พี่จะตั้งเข่าเข่าซ้ายใช่ไหม ถ้าตั้งเข่าขวา ให้หัน ให้หันไปทางด้านขวา อ่า เปิด เขาเรียกเป็นการเปิดหน้าตัวเอง แล้วมันจะดูเท่ เอาใหม่นะฮะ อ่า เอาเท่หน่อยหนึ่ง ห้า สี่ สาม สอง ไป อ่า แล้วตัวไม่ก้มก็เงยหน้าขึ้นมา
เอาใหม่ <chuckles> เอาให้เท่เลย
อีกทีหนึ่งฮะ
<chuckles>
อืม เห็นไหม เหมือนเราแบบ smart อยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมฮะ ขอเสียงปรบมือครับ ต่อไปเลยนะครับ หยิบของตกพื้น อยากจะเดินอีกก็เรียนเชิญเลยนะครับ